สวัสดีครับ สวัสดี FC ยามจะเบิ่งลำเปิด Official ครับ อ่าวันนี้เขากับย่างเอาย่างเลาะเลาะนะครับเห็นนะเดินบาสเดินกว้างครับ
เป็นกว้างอีหลียางยางเบิดมือกับเบิดเบิด
เดินกว้างมาก บ่แล้วขาอ่อนแอแลเลยแล้ว
เออ
คุณล่ะของกินกับที่ไหลเด้อว่ามันเดินอัน
ครับคนมีกระแสละพี่น้องเอ้ยว่าสิยางไปใส่มาทีนะครับยาง
อัน
มันมึนเนาะ
ตามหน่อย
ย่างแล้วย่างมาเบิดง่ายหรอกพี่น้อง
ไป
อ่าย่างมาเบิดง่ายหรอก
เจ้ายางไปพูดบอกโคตรไกลไปถ่ายคลิปอะ
อ้าวโอ้โหนี่ครับด้านข้างด้านทางเวทีหลังเวทีครับ
ครับยากตาม
โอ้คือเย็นดีแท้
เปิดส่องใหญ่ส่องรัก
เห็นปะ
เย็นดีครับ
ครับ
นี่สังไง
เออส่องใหญ่ส่องรักครับพี่น้องครับ
ต้องใหญ่เลยอ่ะ
ส่องยาวเป็นตะเบิงครับ
ครับ
ยางมึงตามคุณกับพ่อครับพี่น้องครับบ่ต้องเบิ่งข้างหน้าเอาหันหลังมาแม่
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อบี้ครับส่งครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับหันหลังมาแม่
เราล้างไปครับผมเออ
เออ ตะแตะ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 
แต่ต่อแต่เออ เออ เออ คุณละ ด้านหลังเวที
สวัสดีครับพอดีละแปดนาที
ตะแตะตะแตะ
เออ
พอดี
เพื่อสิฮอดอีหลีพี่น้องอยู่ครับแอดมินเป็ดนะ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับ ได้
พ่อสวัสดีครับ
ครับ
เออ
ช่องเสียบี้นะ
พ่อวันสวัสดีครับ
มือนี้ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ผู้ดำเนินรายการส่องซีบีครับผมเป็นไผไปบ่ได้ครับ
เออ เออ
ยาวเป็นตะเบิงอ่าพี่น้องครับ
เออ พ่อกินข้าวแล้วบ่
ปีหน้าแล้ว
ปียนาปายานี่เออ
เออ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
โอ ยกล้องอะไร
โอ้ย
เออ
เอา
เอามุมเสยทีนี่
เอา มุมเสย
เอาบอกครับเป็นครับ FC ได้ไหมดำเนินรายการได้ไหม
ครับผมพี่น้องว่า วันนี้มื้อแรงกับว่าเบิ่งไอ้สาวน้อยน้ำกันนะพี่น้องมาให้กำลังใจกันครับ
เออ เออ
เดินกว้างว่าสันครับ พี่น้อง
ครับ
บรรจุคนหลายๆหมื่น
ครับ
แม่นไม่กำลังใจกันครับ
เออ
ฝากเลยครับ พี่น้อง
ครับ
กำลังใจคือสิ่งสำคัญ
เรียนอยู่ไหนเรียนอยู่ไหน
ฝากหยัง ฝากหยัง
ฝากช่องไหนด้วยครับ
เออช่องหยัง
ย่าไปตะเบิงรับเปิด Official ครับ เออเออเออ
มื้อนี้เรียนอยู่ไส
เออเนี่ย มื้อนี้เรียนอยู่ไสไอ้
เอา
เออ
ผมก็จำบ่ได้
ตลาดดีๆ
ตลาดดี
ตลาดดีๆรจนะ
โรจนะ เออ
เออมาครับมาให้กำลังใจกันหลายๆครับ
ครับ
ครับผม
โอ้เป็นหยัง้เออตอกแตะตอกแตะตอกแตะ
โอ มาต่อแต่ อันนี้ก็ด้านข้างเวทีครับ
ตอกแตะครับ โอ
เอ้ อ
ยูทูบเบอร์ครับเฮาตอกแตะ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 
เออ
มุมที่ท่านเห็นนี่ เป็นมุมที่ใครๆก็คาดไม่ถึง เพราะว่าอะไร
แมน เพราะมันก็
ไม่สูงไม่ต่ำ
ใช่
แต่ยาวเสมอตัว
เออเ
อ่
ๆยาวเสม
ห็นไหม
า
อตัว
เออ
มุมภาพไม่สูงไม่ต่ำแต่ยาวเสมอตัวครับเอ
ใช่เออ
อ
เออความคิดดีของพ่อดีหัวข้อดีเว้ยโอเคพ่อ
เออ โอเคบอ มุมภาพไม่สูงไม่ต่ำแต่ยาวเสมอตัว
หัวข้อดี แต่ เออ หัวข้อดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หัวข้อดีเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหัวข้อ
ชั่วโมงนี้เพิ่นมาแรงเด้อพี่น้อง
มาแรงมาแรงคนมี
มาแรง
หัวข้อหัวข้อ
กระแส
เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นมา on tour กรุงเทพรอบนี้โอ
เอ้ อ
ยเกินมาหยังก็
หนาเวทีนี่เก็บเลย
ด่าเวทีนี่
เก็บเห็ดเลย
เก็บเฮ็บ
เจ็บเห็ดเลยสิ
และอีกอย่างแฟนคลับ FC นี่
ครับ
สงสารเพิ่นในมุมมองของเอ่อความเป็นตาหัก
เออ
อืมเขาก็เลยปอนขึ้น
เออก่อนสิก่อน
ปอนขึ้น ยางมาท่านได้ก้าวขาขึ้น
ได้ทิปเลยเหรอ
พ่อ พ่อ
รถน่ะ
พ่อขันอีกขันหนึ่งเลยแต่ยางลบกลับขึ้นไหมเออ
เออ เออเออ
เออ
เออ
โอ้สุดยอดเลยลูกชาย
เออ ครับผม
สุดยอด สุดยอด
เออสุดยอดสุดยอด
โอ้ตลาด
เลี้ยงน้ำไปเด้อ
จังนาทีแล้ว
สามนาทีพอสามนาทีกว่า
โอ้ยก็พอดีละยางหอดหมองลานพอดี
แม่นพอดีท้ายสุดร้านแม่น
ว่าเป็นหยังในพี่น้องเพราะว่าว่าเพิ่นสิก้าวขาแต่ละก้าวแต่ประมาณอยู่ประมาณ
พ่อ
สิบห้าเส้น
พ่อพ่อเก้าหนึ่งผมสองเก้าเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิหลักกลุ่มแลนด์เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเป็นกำลังใจให้ครับซุปเปอร์สตาร์
อ่าเออเด้อ เออมันไม่สบุกมี
ยาวเป็นตะเบิง
เออ
อืมผู้บ่สูงหรอกครับ
เออ
ผู้เสมอโต้นี่แหละครับ
หัวโต
เออผู้เสมอโต้เพิ่นบ่สูงดอกเพิ่นเสมอตัว
เออ เออ
เออ
นะครับ
เอาพ่อแบบดิ
ครับ บ่
เอา
ต้องเป็น
เอามาให้ทายให้มาให้ทาย
หันไปเรื่อยๆเออ
มาให้ทายให้
เออเจ้าเป็นดาราช่องนะ
เออต้องเป็นตัวละครไหม
เออ
เออเจ้าต้องเป็นดาราช่องไหม
แม่นๆอ้าวหลงมองไหม
จะมาถือกล้องทายยังไงเอาอันดับแรกคุณจะเดินร้านไหนก่อนครับ
อันดับแรก
ครับ
ร้านร้านร้านน้ำก่อนครับอันดับแรก
อะ ร้านอะไรนะ
ร้านน้ำครับ
ร้านน้ำ
ครับ
โอ้คุณอยากกินน้ำหรือคุณอยากจะกินคนขายมากกว่าครับ
ร้านน้ำครับ
คือน่ะโอ้ยยางไหมเตาะแตะเตาะแตะ
เออแต่
ใส่เสื้อหมูเด้งหมูเด้
เฮ้
บ่ธรรมดาเด้
ผู้ใดล่ะซื้อให้นะฮะ
บอกว่า
ไปไหนมาก่อนดูยืนก่อนเด้ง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 
ดึงดึง เออขอท่าขอท่า
ราคาปะตกลงว่าคุณจะกินเป๊ปซี่หรือโค้กหรือจะกินอะไรครับ นี่ครับ นี่ก็น้ำครับ
ครับผมเดี๋ยว
คุณจะเดินไปถึงนู่นเลยเหรอครับ แสดงว่าคุณไม่ได้มองมองว่าจะคุณจะซื้อน้ำนะครับ
ไอ้ได้
คุณมองหาเจ้าของร้านแน่นอนเลย
เขาก็เขาหาหาเจ้าของร้านแล้วแหละ
อ๋อ คุณจะกินไอ้ไอ้นี่เหรอ
ไม่เผื่อเจ้าของร้านไม่อยู่ไง
อ๋อ เจ้าของร้านไม่อยู่ อ๋อคุณเลยมองหาเจ้าของร้านก่อน
เออ แอน
อ๋อ สรุปคุณจะกินอันนี้เหรอครับ
ครับเตง
ครับ เตง
เออ
เตงจะกินอะไรครับ
โกโก้ครับ
โกโก้เหรอครับ
ครับผม
โอ้ คุณเลือกโกโก้ใช่ไหมครับเตง
ครับครับเตง
ครับคุณคุณจะเอากี่แก้วครับ
แก้วแก้วเท่าไหร่แก้วยี่สิบ
แก้วเท่านี้แหละครับ ไม่ได้แก้วเท่าไหร่ครับ แก้วเท่านี้ก็แก้วเล็กนี่แหละครับแล้วแก้วใหญ่นี่แหละครับ
แก้ว
เตงจะเอาแก้วไหนครับ
เอาแก้วนี้ครับแก้วยี่ห้า
แก้ว แก้วนี้เหรอครับ
แก้วยี่ห้าครับ
แก้วยี่ห้านี่โอ้แสดงว่าคุณมองเห็นราคานี่ครับ เออเตงเตง
หยิบแก้วแล้วใส่มุกได้เลย
เอาใครเลือกมุกเอาเองด้วยนะครับเตงจะตักถึงไหมครับ
ฮะ ใส่ เหี้ย
ถามหน่อยครับ เตงจะตักถึงไหมครับ
เรื่องจากถึงอยู่
เอาเอาเอางั้นหยิบเอาแก้วก่อนครับเอาเตงครับ ดึงแก้วครับเอา
แก้ว
ทีนี้ตักมุกครับเตงครับอ๋อ
เออ
อ่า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 
เออเริ่มตักแล้วครับ
อย่าอย่าหล่นนะครับเตง
อย่าเอออย่าหล่นนะครับ เตง ตักแล้วครับซุปเปอร์สตาร์เราตักแล้วครับ อันดับแรกตักมุก
อันนี้คือ
มุกไข่ก่อน อันนี้มุกอะไรครับ อธิบายได้ไหมครับ
ไม่รู้
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ อธิบายให้ผมฟังได้ไหมครับ อันนี้มุกอะไรครับ
มุก
นะมุกอะไรเนี่ย
มุกคิดบ่ออก
ว้ายมุกแปลกครับอ่า
มุกแปลก
นะครับ
เต็งเอาแค่นั้นพอเหรอเต็ง
เน้นเน้นน้ำไง
เน้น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 สีไม่เต็ง
เน้นน้ำไง
โอ้เน้นน้ำโอ
เน้นน้ำเออ
้ แม่ค้าจ๋า
จ้า
แม่ค้าจ๋าดาราผมก็บอกว่าเน้นน้ำนะน้ำแข็งไม่ต้องน้ำแข็งไม่ต้องเอาน้ำอย่างเดียว มวนซืนกันไปเลยพี่น้องเอ้ย
โกโก้ครับ
พอพี่เอาวะ
บ่บ่บ่
เอายังไง เอากาแฟวะ
เอาชา เอาชาเขียวดีกว่าวะ
ชาเขียวด้วยครับพี่
พอกินโคกดีกว่าพออยากกินโคกกระหายน้ำนะ
บ่ชาเขียวบ่เอามุก
เอามุก
บ่
ไอ้เล่นมุกไม่เป็น
เล่นน้ำเล่นมุกไม่เป็นไม่เอามุก
เต็งตัวเต็งเต็งจะจ่ายตังค์เขาถึงไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ่ะลองยื่นดูดิลองยื่นลองยื่นลองยื่นตังค์ให้แม่ค้าดูดิเต็งเต็งยื่นตังค์ให้แม่ค้าดู
เดี๋ยวให้เขาเดมือมาก่อน
โอ้เดมือมาก่อนเหรอเต็งลองยื่นไปก่อนนี่
เดมือมาก่อน
เต็งจะเดมือถึงแม่ค้าไหมเอาเต็งเดมือเลย
ครับ
โอ้ถึงอยู่โอ้
โอ้ยหวัดอยู่
ถึงอยู่เต็ง
พวกอะไรอะไรอย่างก็
เอาชาเขียว
ตาเขียวครับหนึ่งแก้ว
มื้อนี้ย่าไปตะเบิงเป็นพระเอกช่องผมตัวครับ
อืม ติดตามชีวิต
ติดตามชีวิตพระเอกย่าแต่ละมือครับ
อืม
เพราะว่าอยู่หน้าเวทีนี่เพิ่นกัน โอ้ ดังเนี่ย
อ่ะ
ดังแล้ว
เออเขาก็เลยต้องมาเจาะเกาะติดเพิ่นนะ
อืม
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร พระเอกยาวเป็นตะเบิงนะครับเป็นยาวบ่พี่พี่แกยาวไหม
ยาวชื่อยาว
ยะ ชื่อแกยาว
ยาวชื่อ
มา
ตัวยาวไหม
ตัวเสมอตัว
ที่ เอามาหาบัตร เอาปิดคลิปด้วยคลิปประคองอ่ะ
เอา
อ้าวครบแปดนาทีนี่
ครบแล้ว
โอ้
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับผม
เนี่ย บอเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมบอกให้ไหมขอบคุณทุกกำลังใจ
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา
ที่ ฟังทีละคำทีละเอาไหมขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่กดติดตาม
ที่กดติดตาม
ช่องเล็ก ๆ ช่องน้อยๆ
ช่องเล็ก ๆ และน้อยๆของยายไปตาเบิกลำเพลิน
ของยาวเป็นตาเบิง
Official
นี่ยังไม่ได้พูดต่ออะไรคุณต้องพูดก่อนได้ไง
เออ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่กด
ขอบ
subscribe
ขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe
กดไลค์
กดไลค์
และกดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
ติดตาม
ติดตาม
เรื่องราวดีๆ
เรื่องราวดีๆ
ทางช่อง
ยาวไปตาเบิกลำเพลิน Official
เออ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สองหมื่นกว่าครับ
ครับ
สองหมื่นกว่าป้า
เอาพี่น้องทางช่องเซบีกับฝากไปติดตามเพิ่นน้ำเนเด้อ
ด อ่ายาวเป็นตะเบิงลำเพลิน Official มันวะ
ให้เพิ่นมี
ครับ
โอเค
รายได้ทางช่อง YouTube เพิ่นครับช่องช่อง
ครับ ยาวไปตาเบิกลำเพลิน Official ครับ
เออ นี่ฝากกดติดตามเพิ่นน้ำเน
โอเค
ติดตามเลย
มื้อนี้ พายาวไปตะเบิงมันย่างตลาดครับ
อ่า
มาเซลแม่ค้า
ที่สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะไอ้เงา
ครับผม
ไปพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 